ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสามนะครับ ให้หัวข้อว่าพันธสัญญา บทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วก็เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทางนะครับ พระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสาม นะครับมีทั้งหมดสิบสี่ข้อเองนะครับ เป็นเรื่องราวที่บันทึกการนำ หีบพันธสัญญา จากคีริยาตเยอาริมนะเข้ามา ในข้อที่หนึ่งนะครับดาวิดทรงหารือกับนายพัน นายร้อยและหัวหน้าทุกๆคน ดาวิดตรัสกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งปวงว่าถ้าท่านทั้งหลายเห็นดีด้วย และถ้าเป็นพระทัยของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเรา ก็ให้พวกเราส่งคนไปทุกแห่ง ไปยังพี่น้องของพวกเราผู้ที่เหลืออยู่ในแผ่นดินอิสราเอลทั้งสิ้น และบรรดาคนที่อยู่กับพวกเขาคือบรรดาปุโรหิตและคนเลวีผู้ซึ่งอยู่ในเมืองของเขากับชานเมืองเพื่อให้เขาทั้งหลายรวมตัวกันมาหาพวกเรา พี่น้องครับดาวิดใช้เวลาในการปรึกษาหารือกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับนะแล้วก็ คนใกล้ชิด ในฐานะกษัตริย์ดาวิดก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิอำนาจสูงสุดนะที่จะจัดการหรือสั่งสิ่งสิ่งใดนะครับเขาสามารถที่จะทำได้เลยเนาะ แต่ดาวิดกลับให้คนอื่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นพ้องกันว่าเป็นเอกฉันท์ นะเพื่อที่จะให้การตัดสินใจหรือการทำสิ่งสิ่งใดเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นที่ยอมรับกัน ทั่วไปนะครับ เมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่มีสิทธิอำนาจ ในมือของตัวเอง คนจำนวนไม่น้อยนะครับมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็บังคับให้คนอื่นเนี่ยเห็นด้วย บังคับให้คนอื่นเนี่ยทำตาม นะครับแต่ผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับน้องครับเขาจะตั้งใจฟังคนอื่นแล้วก็เอา คำพูดหรือเสียงสะท้อนของคนอื่นเนี่ยนะ มาเป็นการตัดสินใจ นะคน ผู้นำที่มีประสิทธิภาพเขาจะ ขอ การสนับสนุนจากคนอื่นเนี่ยเข้ามานะ สนับสนุนให้คนอื่นเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของเขา แน่นอนว่าเราควรจะปรึกษาพระเจ้าก่อนนะครับต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเมื่อเผชิญปัญหาใหญ่ ถ้าเราไม่สื่อสารกับพระองค์ก็เราก็ไม่ได้รับ การเปิดเผยหรือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับเรานะครับ ในพระธรรม ตอนนี้นะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่บันทึกในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ห้าบทที่หกนะครับแสดงให้เห็นว่าโครงการก่อสร้างของดาวิดเสร็จสิ้นแล้วนะครับก่อนที่จะนำหีบพันธสัญญามายังกรุงเยรูซาเล็มนะครับผู้เขียนพระธรรมพงศาวดารก็บันทึกเรื่องราวการย้ายหีบพันธสัญญาเนี่ยก่อนเพื่อที่จะเน้นความสำสำเร็จด้านจิตวิญญาณและก็ความสัมพันธ์ของดาวิดกับพระเจ้านะครับมีน้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเอ๊ะทำไมพระธรรมของพระเจ้าจึง มีเรื่องซ้ำกันแบบนี้นะครับบันทึกแล้วทำไมมีมีบันทึกซ้ำอีกนะเป็นเพื่ออะไรนะเราต้องเอ่อทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ในขณะที่ ผู้นำหรือปุโรหิตหรือ ธรรมจารย์ที่ กลับมาจากการเป็นเชลยในบาบิโลนเนี่ยเขาเข้ามาเขาต้องการที่จะให้ชนชาติ คนอิสราเอลรุ่นหลังเนี่ย ได้รู้ว่าบรรพบุรุษของของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงความเป็นความความเป็นมาของมนุษยชาติเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเขาก็บันทึกเรื่องราวต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะบรรพบุรุษของชนชาติอิสราเอลให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ได้รู้นะครับแล้วในเวลานั้นเนี่ยเอ๊ะแล้ว พระธรรมปฐมกาลก็ไม่ไม่ไม่มีให้อ่านเลยหรือธรรมบัญญัติเฉลยธรรมบัญญัติอพยพอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ เราต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็ มีการละเลยแล้วก็ไม่มีไม่ได้พบการบันทึกตรงนั้นที เนาะแล้วก็พระธรรมของพระเจ้าพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์หกสิบหกเล่ม ก็เป็นการรวบรวมมาทีหลัง นะครับเป็นการรวบรวมหนังสือม้วนต่างๆเหล่านี้เข้ามารวมกันทีหลัง นะพระคำของพระเจ้า หกสิบหกบทผู้บันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้ามากกว่าสี่สิบคนเนี่ย บันทึกกันคนละช่วงคนละตอนคนละที่คนละแห่งแล้วก็มารวบรวมแล้วก็ทำให้เราอ่านฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้า เราก็จะพบว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับแล้วก็มันจะมีบางที่บางแห่งที่มันเขียนซ้ำกัน เอ๊ะทำไมต้องเขียนซ้ำกันเพราะว่าพระเจ้าใช้หลายคนในในการบันทึกแล้วก็มาเป็น พระคัมภีร์ที่ให้เราอ่านในเวลานี้นะครับอ่ะเราอ่านกันต่อนะครับข้อที่สาม และในพวกเราขออภัยและให้พวกเรานำหีบแห่งพระเจ้าของพวกเรามายังพวกเราอีก เพราะพวกเราไม่ได้แสวงหาสิ่งนี้ในสมัยของซาอูล นะมันมีช่วงหนึ่งที่ ผู้คนเนี่ยละเลยที่จะ ทำตาม พระคำของพระเจ้าหรือบัญญัติของพระเจ้าแล้วก็สูญหายไปนะครับแต่พันธสัญญาไอ้ พงศาวดารก็ถูกบันทึกใหม่นะครับในข้อที่สามเนี่ยนะหีบพันธสัญญานั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะในความเชื่อของชาวฮีบรูเป็นกล่องขนาดใหญ่บรรจุแผ่นศิลา ซึ่งพระเจ้าทรงเขียน พระบัญญัติสิบประการไว้นะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบหกนะยี่สิบห้านะครับดาวิดตั้งเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของเขาแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ดาวิดก็นำหีบพันธสัญญาเนี่ย มาที่เยรูซาเล็มเพื่อที่จะ เพื่อให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางทางการนมัสการ พระเจ้าของประเทศอิสราเอลนะครับนะหีบพันธสัญญาของพระเจ้า อยู่ที่คิริยาตเยอาริมมานานหลายปีนะการที่ชาวอิสราเอลละเลยหีบพันธสัญญาก็เท่ากับว่าพวกเขาละเลยพระเจ้านั่นเองนะครับการนำหีบพันธสัญญา นี้กลับมาสู่ศูนย์กลางชีวิตของชาวอิสราเอลสะท้อนให้เห็นว่าดาวิดต้องการที่จะเตือนชนชาตินี้ถึงรากฐานที่แท้จริงของพวกเขานั่นคือพระเจ้านะครับเมื่อเราละเลยสิ่งที่ ทำให้เรา นึกถึงพระเจ้าหรือพระคัมภีร์คริสตจักรหรือ หลักการดำเนินชีวิตคริสเตียนการเป็นสาวกแล้วเราก็ละเลยพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราต้องให้พระเจ้า อยู่กับเราแล้วก็เราต้องติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอนะครับพงศาวดารก็เขียนถึงเรื่องราว ของดาวิดนำหีบพันธสัญญาเพื่อที่จะให้ชนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ว่า พวกเขาจะต้องให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งแล้วก็การที่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับข้อที่สี่นะครับ ชุมนุมชนทั้งสิ้นนั้นก็ตกลงที่จะทำตาม เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งหมด เพราะฉะนั้นดาวิดจึงประชุมอิสราเอลทั้งสิ้นตั้งแต่ชิโร ขออภัยครับสิโหนะครับลำธารแห่งอียิปต์ถึงทางเข้าเมืองฮามัตเพื่อจะได้นำหีบแห่งพระเจ้ามาจากคิริยัตเยอาริม ดาวิดกับอิสราเอลทั้งปวงขึ้นไปยัง บาอาลาคือคิริยัตเยอาริมซึ่งเป็นของยูดาห์เพื่อจะได้นำ หีบของพระเจ้าคือพระยาเวห์ผู้ประทับระหว่างเครูบ นะเครูบ เครูบคือ ทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์นะครับ ระหว่างกลางเครูบอันเป็นหีบที่เรียกตามพระนามมาจากที่นั่น ข้อที่เจ็ดและเขาทั้งหลายก็บรรทุกหีบของพระเจ้าไปในเกวียนเล่มใหม่จากเรือนของอามีนาดับและอุสซา กับอาฮิโยเป็นคนขับเกวียน และดาวิดกับอิสราเอลทั้งปวงก็ร่าเริงกันอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ด้วยเต็มกำลัง ของเขาทั้งหลาย ด้วยเพลงพิณเขาคู่พิณใหญ่รมนาฉาบและแตร นะครับนี่เป็นภาพของการเฉลิมฉลองเนาะ ว่าในการนมัสการพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรมทางศาสนาที่เคร่งขรึมเท่านั้นนะครับ การลิงโลดของดาวิดเมื่อเขานมัสการพระเจ้าด้วยดนตรีแล้วก็การเต้นรำนั้นเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ยอมรับการนมัสการของเรา เป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้ายอมรับนะการนมัสการพระเจ้าของพวกเราก็สะท้อนถึงความสมดุลนะครับบางครั้งเราควรจะ ใคร่ครวญแล้วก็จริงจังบางครั้งเราก็กระตือรือร้นแล้วก็เฉลิมฉลอง เราสมควรที่จะปรับให้มัน ปรับ ด้านไหน คนจริงจังให้มากหรือเฉลิมฉลองด้วยวันนี้ให้มากขึ้นก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเรานะครับข้อที่เก้าเนาะ และเมื่อเขาทั้งหลายมาถึงลานนวดข้าวของ คิโดน อุสซาก็เหยียดมือออกจับหีบไว้เพราะโคสะดุด และพระพิโรธของพระยาเวห์ได้พุ่งขึ้นต่ออุสซา และพระองค์ทรงประหารเขาเพราะเขาเหยียดมือออกแตะหีบนั้นและเขาก็ตายที่นั่น เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านะเป็นเรื่องที่หลายคน มีคำถามข้อสงสัยนะเอ๊ะทำไม ไป ประคองไปจับหีบต้องตายเลยเหรอนะ นะครับทำไมอุตส่าห์ถึงตายอุตส่าห์จับหีบพันธสัญญาและเขามีโทษถึงตายพระเจ้าทรงออกคำสั่งอย่างเฉพาะเจาะจงในเรื่องของการเคลื่อนย้าย และการหามหีบพันธสัญญา แต่พวกเขาละเลยคำสั่งของพระเจ้านะครับนะละเลยคำสั่งของ พระเจ้าชาวชาวเลวีซึ่งพระเจ้ากำหนดว่าชาวเลวีเท่านั้นที่เป็นผู้เคลื่อนย้ายหีบนะ แต่ในพระคัมภีร์เนี่ยเราไม่ได้เห็นว่าอุสซาเนี่ยเป็นชาวเลวีเนาะไม่มีบันทึกไว้ และพวกเขาต้องเคลื่อนย้ายหีบโดยใช้คาน ใช้คานแล้วก็หามไปนะครับไม่ใช่บรรทุกเกวียน นะครับหีบพันธสัญญาจะไม่ถูกสัมผัสเลยการนำหีบขึ้นเกวียนเป็นการเลียนแบบชาวฟิลิสเตียเนาะ ในการ เคลื่อนย้ายหรือทำพิธีของพวกเขา แม้อุสซาจะต้อง ต้องการที่จะปกป้องหีบพันธสัญญาอย่างจริงใจแต่เขาก็ต้องรับผลจากความบาปและดาวิดก็ได้รับบทเรียนว่าการเชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้าสำคัญกว่า ความกระตือรือร้นของเขา นอกจากนี้ดาวิดหารือกับแม่ทัพ ในกองทั้งปวงนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ทูลถามพระเจ้าคำแนะนำของเพื่อนหรือคนร่วมงานนะครับบางครั้งก็ ไม่สามารถที่จะเทียบเท่าได้กับ คำสั่งของพระเจ้าหรือถ้อยคำที่มาจากพระองค์ ดังนั้นเรา ต้องอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ เวลาพูดเวลาคุยปรึกษาหรือกันจะต้องเอาพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นบรรทัดฐาน เอเมนไหมครับในการคิดในการตัดสินใจ นะพวกเขาลืมไปว่าพระเจ้าทรง ใช้คนเลวีเท่านั้นแล้วก็วิธีเคลื่อนย้ายหีบพันธสัญญามีวิธีแล้วนั่นคือการหามนั่นเองนะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะต้องทำให้มันดีกว่าเดิมทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะแต่นั่นไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าประสงค์อย่างไรเราก็ทำตามนะข้อที่สิบเอ็ดนะครับและดาวิดไม่พอพระทัยเพราะการที่พระยาเวห์ทรงพุ่ง ทลายใส่อุสซาเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเปเรสอุซาจนถึงทุกวันนี้ และดาวิดทรงเกรงกลัวพระเจ้าในวันนั้นและพระองค์ตรัสว่าข้าจะนำหีบ ของพระเจ้า ไปถึงข้าได้อย่างไรดาวิดว่าเราจะไปได้ยังไงเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ดาวิดจึงไม่ได้ทรงย้ายหีบไปถึง พระองค์ที่นครดาวิดแต่ทรงนำหีบอ้อมไปที่บ้านโอเบดเอโดมคนกัต นะ คนกัตคนฟิลิสเตีย นะ และหีบของพระเจ้าอยู่กับครัวเรือนของโอเบดเอโดมที่เรือนของเขาสามเดือนและพระยาเวห์ทรงอวยพรแก่ครัวเรือนของโอเบดเอโดมและ กับทั้งสิ้นซึ่งเขามีอยู่ พอเอาไปตั้งที่บ้านของโอเบดเอโดม โอเบดเอโดมก็เอ๊ะ อันนี้ หีบนี้แตะต้องแล้วถึงตายเลยเนี่ยนะ แล้วมาตั้งที่บ้านของข้า แต่เขาก็คงกลัวนะก็คงไม่แตะไม่ต้องแต่เมื่อ คนที่ยำเกรงพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็อวยพรนะอุตส่าห์ตายทันที เมื่อแตะหีบนั้นสัญญานะแต่พระเจ้าทรงอวยพรครัวเรือนของโอเบดเอโดมซึ่งเก็บหีบพระสัญญาไว้เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพมีฤทธิ์เดช นะครับ นะมีสองด้านนะพระองค์ทรงรักอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ทรงยุติธรรมอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ คนที่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าก็จะได้รับพระพร อันยิ่งใหญ่แต่คนที่ไม่เชื่อฟังจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง การลงโทษนี้อาจจะมาถึงอย่างรวดเร็วเมื่อใช้เวลา แต่ก็จะมาถึงแน่นอนบางครั้งเราจะใคร่ครวญและจริงจัง และบางครั้งเราก็ควรจะกระตือรือร้นและเฉลิมฉลองคุณควรปรับด้านไหนนะ เรา ต้อง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราเนาะในการที่จะเฉลิมฉลองและนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับ นะ อุตสาตายทันทีนะ ในพระธรรมของพระเจ้าแต่ครัวเรือนของโอเบดเอโดมเนี่ยได้รับการอวยพรซึ่ง โอเบดเอโดมก็เก็บหีบพันธสัญญาไว้เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรง ประสงค์ที่จะ อวยพรคนที่ เชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์พระองค์ประสงค์ที่จะสำแดงต่อผู้คนว่าพระองค์ทรง มีพระพรพระองค์ทรงสามารถที่จะอวยพรสามารถที่จะให้ประสบความสำเร็จได้ นะครับฉะนั้นชีวิตของเราเมื่อเรา รู้พระคำของพระเจ้า รู้ถึงคำสั่งของพระเจ้าและข้อห้ามต่างๆที่พระเจ้าไม่ต้องการให้ทำ เราเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม พระเจ้าจะอวยพรอย่างแน่นอนนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ ในชีวิตของเรานะพันธสัญญาเป็นอย่างไรบ้างนะพันธสัญญาในชีวิตของเราเป็นอย่างไร ผมก็ถาม ถามตัวผมเองแล้วก็เอ๊ะแล้วพระเจ้ามีพันธสัญญาพันธสัญญาคือ พันธสัญญาของพระเจ้าก็คือผู้เชื่อที่นะพระเจ้ากับผู้เชื่อนะทำสัญญาต่อกัน จะต้องมีสองฝ่าย ที่ตกลงกันว่า เราจะทำสิ่งนี้ พระเจ้าทำของพระองค์เราทำในส่วนของเรา ชนชาติอิสราเอลนะพระเจ้าให้พันธสัญญา กับเขา ให้บทบัญญัติกับเขานะสิบประการที่เขาจะต้องยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตาม ชนชาติอิสราเอลต้องทำตามพระเจ้า ประทานพระพรพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะอยู่ด้วยกับเขา หีบพันธสัญญาคือการทรงสถิต หมายถึง การอยู่ด้วยของพระเจ้าเมื่อเมื่อหีบพันธสัญญาอยู่ที่ไหนที่นั่นเป็นที่สถิตของพระเจ้าอันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราฉะนั้นถามว่าหีบพันธสัญญา ของพระเจ้าในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ก็คือเราได้ทำในสิ่งที่เรา ได้ ทำพันธสัญญากับพระองค์ไหมเราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ไหมเราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้า ต้องการไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะ พระเจ้าทรง บันทึก บัญญัติสิบประการถ้อยคำคำสอนของพระองค์ลงไปในศิลาแล้วก็เอามาบรรจุไว้ในหีบพันธสัญญานี้ แต่ในเวลานี้ เราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงให้ ถ้อยคำของพระองค์ ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือหรือในกระดาษ ในพระธรรมของพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงให้จิตใจจิตวิญญาณของเราใหม่ ใจเนื้อใจที่เชื่อฟังและถ้อยคำของพระเจ้า ถูกบันทึกลงไปในจิตใจของเราเมื่อเราให้จิตใจของเราชีวิตของเรารับการบันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ พันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยจะเกิดผลเป็นจริงในชีวิตของเรา เราจะให้พระคำของพระเจ้าบันทึกลงไปในชีวิตของเราอย่างไร มันจะบันทึกลงไปได้ไม่เพียงแค่ความจำนะไม่ใช่ท่องจำแล้วก็ เอ่อโอ้ยข้อพระคัมภีร์ข้อนั้นก็ท่องได้ข้อนี้ก็ท่องได้ข้อโอ้ยสารพัดข้อท่องพระคัมภีร์ข้อได้เยอะมากเลยนะตั้งแต่ปฐมกาลยันวิวรณ์อ่านรู้เรื่องเข้าใจเล่าเป็นหมดเลยพี่น้องครับไม่เพียงแค่เท่านั้น แต่หมายถึงการเอาพระคำของพระเจ้าบันทึกลงไปในจิตใจ ในชีวิตนั้นหมายถึงการทำตามหมายถึงการปฏิบัติตามหมายถึงการลงไปที่พฤติกรรมวิถีชีวิตของเรา นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกลงไปในชีวิตของเรา คือพันธสัญญาที่อยู่ในชีวิตของเราคือวิถีชีวิตที่เป็นไปตามพระคัมภีร์พี่น้องครับนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าให้ให้เราได้รู้ว่า พระองค์ไม่ให้ถ้อยคำของพระองค์หรือ พระคัมภีร์เนี่ยอยู่ในกระดาษ อยู่ในวัตถุสิ่งของ แต่อยู่ในชีวิตของเรา และ เราจะ ทำตามได้อย่างไร ในเมื่อการทำตามพระคำของพระเจ้าคือการบันทึกเรื่องราวหรือพันธสัญญาของพระองค์เนี่ยเข้ามาในชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ช่วยเรา พระองค์จะเสริมกำลังเราแล้วก็จะนำเราในการที่จะทำตามพระคำของพระองค์ได้ฉะนั้นโดยกำลังของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะทำได้ นะเราไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะ กฎบัญญัติต่างๆดีไหมดีนะดีทั้งนั้นเลยเราจำเรารู้ว่ามันดี เรารู้ว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้แต่ปัญหาคือเราทำไม่ได้ พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราที่ เพื่อเราจะทำได้เพื่อเราจะมีกำลังเพื่อเราที่จะมี วินัย มีความอดทนมีความมุ่งมั่นที่จะทำได้ นะครับ เมื่อพระสัญญาของ พระเจ้าบันทึกลงไปในชีวิตของเรานะ พี่น้อง คำถามต่อมาเราจะยึดมั่นในพันธสัญญาของพระเจ้าได้อย่างไร เมื่อพระเจ้าให้ คือพระองค์ทรงสัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับเราเราจะยึดมั่นใน พันธสัญญาของพระเจ้าได้อย่างไร นะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละ พึ่งถ้อยคำของพระองค์ทำตาม ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเราให้ยึดมั่นใน พันธสัญญาของพระเจ้าได้ ยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาเราจะไม่ลืมเราจะคิดถึงตลอดเวลาและตลอดชีวิตของเราเราจะอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ที่ช่วยเราแล้วก็นำเรา ฉะนั้นทุกวันเราจึงตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วก็ขอกำลังจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงให้สติปัญญาความรู้ความเข้าใจแล้วก็ช่วยเราที่จะทำตามได้ วันต่อวัน นะแต่ละเรื่องแต่ละประการ แต่ละข้อแต่ละตอน นะพึ่งพระองค์ทุกวันนะครับฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้มนุษย์ใช้กำลังของมนุษย์เนี่ยยึดมั่นในพระสัญญาของพึ่งพระองค์อยู่เสมอจะหนุนใจคนรอบข้างให้มาอยู่ใน พันธสัญญาได้อย่างไรพี่น้องครับ พันธสัญญาของพระเจ้านะวันสุดท้ายเนี่ยพระธรรมของพระเจ้าเปิดเผยว่าจะมีการพิพากษาตัดสิน มีแน่นอน พระเจ้า นะพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเพื่อที่จะ ให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์เนี่ยไปอยู่กับพระองค์ เวลานั้นมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ ผู้คนในเวลานี้ ยังไม่รู้จักพันธสัญญาของพระเจ้ายังไม่ได้มาอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้ามันได้มาอยู่ในครอบครัวอยู่ใน ความเชื่อเยอะมากนะรอบข้างเราแล้วเราจะให้คนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้า ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย นะเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือไปกำกับหรือไปสั่งคนนู้นคนนี้ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือชีวิตของเราที่จะอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้ายืนหยัดอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วก็ก้าวเดินในพันธสัญญาของพระเจ้า เมื่อชีวิตของเรา อยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าและได้รับพระพรได้รับ การขับเคลื่อนการทรงนำที่มาจากพระเจ้าผ่านอุปสรรคผ่านสถานการณ์ต่างๆได้อย่างอัศจรรย์คนรอบข้างก็จะเปิดใจแล้วก็มาฟังพี่น้องครับหลายครั้งชีวิตของเราอาจจะยัง ไม่ได้ทำให้คนรอบข้างสัมผัสถึง สัมผัสถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา ชีวิตของเรายังไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้า จึงทำให้คนรอบข้างหลายๆคนเนี่ย ยังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้เปิดใจ ยังไม่ได้เข้าหาพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้พันธสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรง นะ ให้มาถึงพวกเราให้เราได้ใคร่ครวญให้เราได้อ่านให้เราได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะเราจะต้องมา ประเมินชีวิตของเราว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเรายึดมั่นยึดถือทุกถ้อยคำทุกเรื่องทุกประการ ในสมัยของกษัตริย์ดาวิดมีแค่บัญญัติสิบประการนะ แต่ในพันธสัญญาใหม่ เรามีพระคัมภีร์หกสิบหกเล่มนะ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บท นะ สามหมื่น นะ สามพัน กว่าข้อที่ที่ที่เรา ที่เรามี เรา จะยึดมั่นและเราจะทำตาม โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระเยซูคริสต์แล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็เอาจริงเอาจังเมื่อเราทำตามแบบนี้พี่น้องครับเราจะ สามารถทำให้คนรอบข้างเนี่ยอัศจรรย์ใจประหลาดใจแล้วก็วันหนึ่งเขาก็จะเปิดใจมาหาพระเจ้าฉะนั้นชีวิตของเราไม่ได้เป็นชีวิตที่อยู่โดดเดี่ยวลำพัง ชีวิตของเราไม่ได้ เป็นชีวิตที่ พระองค์ปล่อยให้เราทำด้วยตัวของเราเองแต่พระองค์ทรง พร้อมที่จะช่วยแล้วก็นำเรา พร้อมที่จะเคลื่อนชีวิตของเราโดย ฤทธานุภาพของพระองค์เสมอพึ่งพระองค์ทุกวันทำตามพระองค์ทุกวันเมื่อชีวิตของเราอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์พระเจ้าอวยพรพระเจ้านำพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าขับเคลื่อนพระเจ้าให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีคนรอบข้างเปิดใจเมื่อไหร่เขาก็จะได้มาถึง ความรอดแล้วก็มาอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ร่วมกันกับพวกเราเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม แค่แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยแล้วก็นำเราที่จะยึดในพันธสัญญาของพระองค์ได้อยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพึ่งพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป